เลือกหุ้นแบบไหนเพื่อ DCA เข้าพอร์ต จะเลือกลงทุนหุ้นแบบ DCA ทั้งที ก็ควรเลือกหุ้นที่มีโอกาสเติบโตในระยะยาว โดยหุ้นที่เลือก DCA ควรมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง อยู่ในธุรกิจที่ดี มีโอกาสเติบโต และเราอยากเข้าไปเป็นหุ้นส่วนธุรกิจด้วย สอง มีกำไรต่อเนื่องสม่ำเสมอ ยิ่งถ้ากำไรมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยก็จะดีมาก และกำไรส่วนที่เพิ่มขึ้นนั้น ควรมาจากการดำเนินธุรกิจไม่ใช่มาจากกำไรพิเศษที่เพิ่มเข้ามาเพียงชั่วคราว สาม มีฐานะทางการเงินมั่นคง และมีหนี้สินไม่สูงจนเกินไปนัก เพื่อเป็นหลักประกันว่า บริษัทจะยังคงดำเนินธุรกิจได้อย่างยาวนาน ไม่ล้มหายตายจากไปง่ายๆ สี่ ผู้บริหารมีธรรมาภิบาล และมีความสามารถที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นการจะหาหุ้นดีเหล่านี้ได้ นักลงทุนต้องใช้วิธีการศึกษาข้อมูลของหุ้นอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน ในปัจจุบันมีตัวช่วยที่ชื่อว่า Backtesting จากฟังก์ชัน DCA Order ในโปรแกรม Settrade Streaming ที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้เราได้ว่า หุ้นที่เลือกลงทุนแบบ DCA นี้เป็นหุ้นดีจริงหรือไม่ มีประวัติการจ่ายเงินปันผลอย่างไร โดย Backtesting จะเป็นการจำลองการลงทุนย้อนหลัง โดยใช้ข้อมูลราคาหุ้นในอดีตว่า หากลงทุนหุ้นตัวนี้แบบ DCA ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน จะได้กำไรหรือขาดทุนอย่างไร เราสามารถทดลองเลือกหุ้นที่สนใจ ใส่จำนวนเงินลงทุนต่อครั้ง ความถี่ และระยะเวลาลงทุน เพื่อดูผลการลงทุนว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน รวมทั้งดูจำนวนเงินปันผลจากข้อมูลย้อนหลังได้ด้วย ลองมาดูตัวอย่างการจำลองผลการซื้อหุ้นแบบ DCA ชื่อหุ้น เอ โอ ที กำหนดเงินลงทุนเดือนละ หกพัน บาท ลงทุนทุกเดือนเป็นระยะเวลา สาม ปี ระบบจะแสดงข้อมูลผลลัพธ์ที่ได้จากการจำลองการลงทุนจากข้อมูลในอดีต ย้อนหลังตามจำนวนปีที่กำหนด โดยนับจากวันที่ส่งคำสั่ง Backtesting Year to Date ตามรายละเอียดดังนี้ Capital Gain กำไรที่จะได้รับคำนวณจากต้นทุนเทียบกับราคาปิดในวันทำการก่อนหน้า Dividend Received เงินปันผลที่จะได้รับ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะใช้สกุลเงินบาทครับ Period ช่วงเวลาที่ลงทุน Date วันที่ที่จำลองซื้อหุ้นทุกๆเดือน หรือสัปดาห์ Number of transactions จำนวนคำสั่ง หรือออเดอร์ทั้งหมดที่ส่งเข้าตลาด Total Volume จำนวนหุ้นทั้งหมดที่ซื้อ Cost Amount เงินลงทุนทั้งหมด Average Cost ราคาต้นทุนเฉลี่ยของหุ้นที่ซื้อ Market Value มูลค่าตลาดณวันล่าสุด Previous Close ราคาปิดของวันก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมี Win Rate ซึ่งเป็นค่าที่แสดงโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนในอัตราต่างๆ หากลงทุนทุกเดือน เดือนละ หนึ่ง ล้านบาท เป็นเวลา หนึ่ง ปี ย้อนหลังไปถึงวันแรกที่หุ้นตัวนั้นๆ เริ่มเทรด จากตัวอย่างจะเห็นว่า เรามีโอกาสประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเท่าทุนไปจนถึงได้กำไร สามสิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ หากได้ข้อมูลที่เพียงพอแล้ว ก็สามารถกด place DCA order เพื่อส่งคำสั่งซื้อได้เลย ระบบจะส่งเราไปที่หน้าคำสั่งซื้อทันที แต่อย่าลืมว่าการจำลองข้อมูลย้อนหลังนั้น ไม่สามารถนำมาอ้างอิงการลงทุนในอนาคตว่าจะได้โอกาสแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราควรใช้เป็นเครื่องมือประกอบการตัดสินใจอีกมุมหนึ่งเท่านั้นว่า ในอดีตที่ผ่านมา ผลตอบแทนเป็นอย่างไร เราควรจะต้องศึกษาข้อมูลอื่นๆ เช่น การอ่านบทวิเคราะห์ รายงานประจำปี หรืองบการเงินมาประกอบกัน เพื่อให้ได้หุ้นที่ดี และตรงกับความต้องการมากที่สุดมาครอบครอง และเมื่อเริ่ม DCA ไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาทบทวนข้อมูลของหุ้นเหล่านั้น เพื่อดูว่าผลประกอบการยังเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือไม่ หากเป็นไปตามคาดก็สามารถลงทุนต่อได้ หรือหากไม่เป็นไปตามคาด ก็อาจจะต้องทบทวนก่อนตัดสินใจลงทุนต่อไปนะครับ